สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้จียอนจะมาอัดเป็นคลิปวิดีโอนะคะเนาะ ทานคอลลาเจนนะคะ จะมาชงคอลลาเจนทานนะคะ เพราะว่า อ่าเป็นรอบเดือนนะคะเนาะแล้วก็ มีอาการอืดท้อง ปวดท้องนะคะเนาะเมื่อวาน มันอืดๆอะค่ะมันไม่ค่อยสบายเหมือนมันมีลมอยู่ข้างในอะ เหมือนมันมีลมอยู่อัดอยู่ข้างในท้องเราอะค่ะ มัน พองๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยออกกำลังกายเบาๆนะคะเมื่อวานแล้วก็ทานคอลลาเจนไปเมื่อคืนดีขึ้นค่ะเช้านี้ก็เลยจะมาชงคอลลาเจนนะคะทานอีกนะคะเนาะแต่เช้านี้ก็ อาการดีขึ้นแล้วนะคะอาการดีขึ้นมาก ตั้งแต่เมื่อวานที่เริ่มเป็นประจำเดือนนะคะเนาะ นะคะ เมื่อวานทานแล้วดีขึ้นเลยคือนั่ง นั่งก่อนที่จะมานั่งสวดมนต์นะคะ หน้านั้นคือแบบโหรู้สึกผะอืดผะอมมากก็คืออืดท้องมากเลยเหมือนท้องมันป่องๆเหมือนท้องมันมีลมอยู่ข้างบนนะคะมันไม่ได้มีข้างล่างนะคะมันแน่นอยู่ตรงลิ้นปี่อะค่ะ พอกินลงไปก็คือแบบ เออมีกำลังมีพลังขึ้นมานั่งสวดมนต์ไหว้พระได้ ไม่งั้น ไม่งั้นนี่หมดแรงเลยค่ะนี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะดื่มคอลลาเจนกันนะคะ นะคะ มากเลยนะคะคอลลาเจนนะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะเสริมอาหารนะคะของโบต้าพีนะคะ เดี๋ยวจะทาน อ่าพาร์ทไปด้วยนะคะ ออกกำลังกายเบาๆนะคะเพราะว่าเราเป็นรอบเดือนนะคะเนาะ แล้วก็โปรตีน เด็ดไปด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้มีงานข้างนอกด้วยเดี๋ยวจียอนไปต้องไปช่วยเขาก็เลยอัดคลิปเป็นคลิปวิดีโอเอานะคะทานสองตัวนี้นะคะแล้วก็คอลลาเจนเราก็ทานไปแล้วเดี๋ยวกาแฟค่อยตามทีหลังนะคะเนาะ รู้สึก ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ปกติจียอนจะเป็นประจำเดือนแล้วจะจะปวดท้องมากแต่อันนี้คือมันเหมือนอืดขึ้นตรงลิ้นปี่มันแน่นอยู่ตรงนี้นะคะเนาะ นั่นนะคะทานนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกเล่าอีกทีหนึ่งว่าทานไปอีกเช้านี้แล้วอาการดีขึ้นไหมหรือว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเมื่อคืนนี้ทานแล้วดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลยตื่นเช้ามาก็คือสบายสบายค่ะ เพราะถ้ามัน มีอาการเหมือนกับว่ามันอืดท้องแล้วเราจะทำอะไรมันก็ไม่สะดวกนะคะเนาะจะนั่งสวดมนต์นั่งไหว้พระอะไรทำกรรมทงกรรมฐานอะไรก็ ลมมัน <laughs> มันแน่นอยู่ตรงนี้ไงค่ะ ทานให้หมดเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะมาบอกเล่าอีกทีนะคะ ว่าทานเช้านี้ไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ มาอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะคะเนาะแล้วก็อันนี้มาอัดคลิปเฉยๆนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน